แล้วแต่งงามๆด้วยนะ7 8ค่ะ บางคนมีนัดอะไรกับ วันพฤหัส6 7ไป มีใครนัดอะไรวันพฤหัสค่ะ6 7 8เลย2 แล้ว3 4 5 6 7 8 5 2 มา1 2 3 แล้ว4 5 6 7 8เอาเยอะ คนมีนัดวันพฤหัสใครอยากให้ถึงไวๆ4 5 6 7ให้ดี2 3แล้ว4 5 6 7 8เอาล็อกมา2 3 4 5 6 7 8เอาเท้ามา1 2 3 4 5 6 7 8เอาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เช็คแล้ว อ่ะ2แล้ว3แล้ว4แล้ว5 6 7เอาหัวอะไรมา4 5 6 7เอาสองมา ไปเที่ยวอุดรได้ไปเต้นอุดรมา เพื่อนพาไปแล้ว น้อง ไปหาอาจารย์สุภาพนะ7 8แล้วเ
อยู่บางน้องแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางใสก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดมา
ร็ว 4 5 6 7
อยู่บางเสือก็มีนอนอยู่บางซ้อนละคร
มา 3
แต่แล้วก็ไปบาง
4 7 5 6 7แล้วแล้วแล้ว
อยู่บาง
5
ไม่ได้อยู่บางไม่มีรักใครอยู่บาง
7 รถ รถ
อยู่กับ
มา
กับแม่อยู่กับก็เรียกแก่
5 4 5 6 7ตั้งตัว มันสวยเกินว่ะ แล้ว6 7ชักไปชักไป เฮ้ย2 3แล้ว4 5 6 7 8